เวลาประมาณแปดโมงครึ่งนะครับผมก็เตรียมตัวเดินทางต่อนะครับสำหรับเมื่อวานนี้โดยสรุปแล้วก็ได้เที่ยวเยอะมากเหมือนกันนะฮะไปเกาะโกรีนะฮะได้เล่นน้ำด้วยได้ดู ศิลปะวัฒนธรรมนะช่วงบ่ายยังได้มาเที่ยว city tour ด้วยนะฮะโปรแกรมเช้าวันนี้เราก็เตรียมตัวเดินทางค่อนข้างระยะไกลเหมือนกันนะครับในช่วงแรกครึ่งเช้าเลยเดินทางประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบกิโลเมตรนะฮะไปที่เมืองทูบ้านะฮะก็ดูเที่ยวดูเมืองเขานิดหน่อยนะฮะไปอาจจะไปดูสถานที่สำคัญสำคัญนะฮะแล้วก็ช่วงบ่ายก็เดินทางต่อไปอีกเมืองหนึ่งนะครับเมือง ทูบากัวตานะครับสำหรับวันนี้เราจะไปจบที่ทูบากัวตาโปรดติดตามนะครับ ระหว่างเดินทางมานะครับเราก็มาแวะที่ปั๊มนะฮะระหว่างทางนะครับตอนนี้ผมใส่เสื้อนี่เลยครับนี่ เป็นเสื้อนักฟุตบอลนะครับทีมของประเทศเซเนกัลนะครับซึ่งนักฟุตบอลที่ดังๆเขาเนี่ยนะฮะก็เช่นชื่อว่ามิเน่นะเขาเล่นอยู่ในลีกอังกฤษด้วยนะครับแต่ผมก็ไม่ค่อยรู้จักนักฟุตบอลเท่าไหร่นะครับอ่าแต่ผมเลือกตัวนี้เพราะว่ามันเป็นอ่าเบอร์สองนะชื่อผมชื่อสองนะแล้วก็ลายมันสวยดีก็เลยเลือกเป็นตัวนี้นะฮะสำหรับปั๊มในประเทศเซเนกัลนี่ถือว่าใช้ได้นะครับคล้ายๆปั๊มบ้านเรานะครับมีห้องน้ำนะครับมีมินิมาร์ทนะฮะเมื่อกี้เราไปเข้ามินิมาร์ทตรงนี้ข้างหลังเนี่ยนะฮะแล้วผมก็ซื้ออันนี้มานะฮะเนี่ยฮะลองดูว่าผมซื้ออะไรมาบ้างนะครับ ทั้งหมดนี่นะฮะ ของทั้งหมดนี่โดยรวมก็ประมาณสัก สักสามร้อยบาทนะฮะโดยประมาณนะฮะ แล้วก็เนี่ยฮะด้านหลังนี่ก็คือ ปั๊มน้ำมันนะครับห้องน้ำถือว่าใช้ได้นะครับพอเข้าได้ถือว่าถึงแม้ไม่สะอาดมากแต่ก็ถือว่าใช้ได้นะฮะเนี่ยฮะลองชมบรรยากาศ ที่รอบๆนะฮะที่ปั๊มน้ำมันแห่งนี้นะครับที่เรามาแวะนะฮะ นี่นะครับเดี๋ยวเราก็เตรียมตัวเดินทางต่อนะครับ มาเข้าห้องน้ำนะครับมาแวะ ซื้อของนิดๆหน่อยๆนะครับ สำหรับเมืองที่เรากำลังจะเดินทางไปครับคือเมืองทูบ้านะครับเมืองนี้นะฮะเป็นศูนย์กลางของศาสนาอิสลามนิกายหนึ่งนะครับก็คืออ่านิกายมูไรนะครับซึ่งถือว่าเป็นนิกายที่ใหญ่ที่สุดในเซเนกัลนะครับเขามีความเชื่อว่า เขาไม่เห็นด้วยนะครับกับการที่ระเบิดตึก World Trade Center ของกลุ่มอัลไคดาของบินลาเดนนะครับเขาไม่ชอบเรื่องของความรุนแรงนะครับแล้วก็ที่นี่เองนะครับก็เป็นหนึ่งในโบสถ์นะฮะที่เขาสร้างขึ้นจาก นิกายมูไรนะฮะแต่ไม่ใช่โบสถ์ที่ใหญ่ที่สุดนะครับโบสถ์ที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยอยู่ที่เมืองทูบ้าเดี๋ยวเราไปชมกันอีกทีนึงนะครับ สถานที่แห่งนี้นะครับก็คือเป็นสถานที่ที่เคยเป็น ที่พักอาศัยนะครับของผู้นำนิกายมูไรนะฮะปัจจุบันเขาได้เสียชีวิตแล้วนะฮะแล้วก็ได้ฝังศพไว้ที่นี่นะฮะและมีคนที่สืบทอดเจตนารมณ์ต่อปัจจุบันก็เป็นรุ่นรุ่นหลานเรียบร้อยแล้วนะฮะ และตอนนี้ผมอยู่ที่เมืองทูบานะครับ ซึ่งเป็นศูนย์กลางของอ่าศาสนาอิสลามนิกายมอริดนะครับ ซึ่งเขามีความเชื่อว่าความรุนแรงเนี่ยอ่าเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับ ดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยไม่สนับสนุนอ่าการระเบิดตึก World Trade Center ของอ่ากลุ่มตาลิบันนะฮะของบินลาเดนนะครับ และที่เห็นด้านหลังนี่นะครับก็คือ Great Mosque of Touba นะครับ ซึ่งอ่ามัสยิดที่เห็นด้านหลังนี้นะครับเป็นมัสยิดที่ขึ้นชื่อว่าสวยที่สุดนะครับในแอฟริกาตะวันตกเลยนะฮะและถือเป็นมัสยิดที่ค่อนข้างสูงนะฮะอ่าในระดับแอฟริกาแล้วก็ถือว่าสูงที่สุดในอ่าแอฟริกาอ่าตะวันตกนะฮะเพราะมีความสูงที่หอคอยนี้ถึง แปดสิบเจ็ด เมตรนะครับอ่ามัสยิดแห่งนี้นะครับถูกสร้างขึ้นนะครับและเสร็จสิ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม นะครับอ่าประวัติความเป็นมาก็คือถูกสร้างโดยอ่าท่านที่ชื่อว่าอิหม่ามอามาดูแบมบ้านะครับซึ่งท่านเนี่ยเป็นเหมือนเป็นผู้นำอยู่ในแถบนี้นะฮะแล้วก็ต่อมาเนี่ยถูกจับโดยฝรั่งเศสไปที่กาบองถึง เจ็ด ปี เพราะว่าต่อต้านฝรั่งเศสนะฮะแล้วก็อ่าทุกปีเนี่ยที่นี่นะฮะก็ครบรอบวันที่ท่านถูกปล่อยตัวมานะฮะก็จะมีประชาชนเนี่ยมาประมาณ สาม ล้านคนเหมือนมาแสวงบุญที่เมกะอย่างนั้นเลยครับแต่มาที่นี่แทนนะฮะอ่าปีแต่ละปีก็จะเลื่อนไปตามวันอ่าปฏิทินของชาวอิสลามนะฮะและนอกจากนี้นะครับอ่ามอสแห่งนี้นะครับสามารถที่จุคนได้ เจ็ดพัน คนแต่ตอนหลังเนี่ยสามารถขยายได้ถึง หนึ่งหมื่น คนนะครับนี่นะฮะในวันนั้นก็จะมีอ่าคนเนี่ยมาแสวงบุญที่นี่กินอาหารฟรีนะครับเหมือนกับอ่าทำบุญร่วมกันประมาณนั้นนะครับและนี่ก็คืออ่า Great Mosque of Touba นะครับเป็นสถานที่ที่หนึ่งนะครับที่ควรมาเยือนถ้าหากว่าได้ผ่านมาแถวแถวเมืองทูบาประเทศเซเนกัลครับ โอเคและนี่คือก้อนหินจำลองนะครับที่เขาทำคล้ายๆเมกะนะครับซึ่งที่นี่เองเนี่ยวันทุกเอ่อประมาณปีนี้จะตรงกับวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมนะฮะก็จะมีประชาชนราวๆสัก สาม ล้านคนนะครับจากอ่าแถวนี้นะฮะมาร่วมกันทำพิธีที่นี่นะฮะซึ่งคล้ายๆกับทำพิธีฮัจญ์ที่เมืองเมกะนั่นเองนะครับคนที่ไม่มีโอกาสไปที่อ่าเมกะก็จะมาที่นี่นะฮะ นี่นะครับคนก็จะมาเดินรอบก้อนหินก้อนนี้แล้วก็มานั่งสวดมนต์นะฮะบริเวณรอบๆนี้นั่นเองนะ เป็นธรรมดานะครับเวลาเราเที่ยวเนี่ยเราก็ต้องเจอทั้งแดดทั้งฝนนะฮะอย่างเช่นวันนี้เองเนี่ยผมก็เจอกับฝนตกลงมาแต่ฝนตกแบบปรอยๆนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งนะครับที่เมืองทูบากัวตานะครับซึ่งตั้งอยู่ที่บนเดลต้าซาลูมเป็นภาคกลางของประเทศเซเนกัลนะครับบริเวณนี้จะใกล้กับชายแดนของประเทศแกมเบียแล้วครับเป็นเมืองเล็กๆนะฮะแต่ก็สวยงามนะฮะเต็มไปด้วยธรรมชาตินกนะฮะเราจะได้ยินเสียงนกร้องนะฮะ เมืองนี้มีคนอยู่ประมาณสัก สามพัน คนนะฮะเขาบอกเป็นเหมือนเพชรเม็ดงามของประเทศเซเนกัลนะครับก็มีความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติแล้วก็ เมืองนี้ก็เป็นเมืองที่เงียบสงบนะครับ สำหรับโปรแกรมเช้าวันนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะไปล่องเรือนะครับล่องเรือกลางสายฝนแบบนี้นะฮะ ชมปากแม่น้ำซาลัมนะฮะแล้วก็หลังจากนั้นเราก็ไปดูหมู่บ้านซิโป้นะครับเป็นหมู่บ้านที่มีประชากรอาศัยแค่ร้อยคนเป็นหมู่บ้านชนพื้นเมืองนะครับหลังจากนั้นเราก็ทานอาหารกลางวันแล้วก็ในช่วงบ่ายนะฮะเราก็ เตรียมตัวไปขึ้นฝั่งที่เกาะเชลไอแลนด์นะครับเกาะที่มีต้นเบาบับนะไปดูต้นเบาบับกันอีกแล้วนะครับแล้วก็มีชายหาดที่สวยงามมีเปลือกหอยอะไรเต็มไปหมดเดี๋ยวลองดูบรรยากาศสถานการณ์วันนี้นะครับว่ามันจะตกอย่างนี้ทั้งวันหรือเปล่านะครับเดี๋ยวดูเหมือนจะครึ้มตกเยอะเหมือนกันนะครับก็เป็นธรรมดานะครับของการท่องเที่ยวนะครับลองชมบรรยากาศรอบๆนะครับนี่สวยงามนะครับเป็นรีสอร์ท ที่สวยงามนะครับ นะฮะตอนตื่นเช้ามาอากาศสดชื่นนะฮะแล้วก็มีนกร้องเต็มไปหมดเลยนะครับโปรดติดตามต่อนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็กำลังจะเดินไปที่ท่าเรือนะฮะเราจะไปชมนะฮะ ธรรมชาติของป่าโกงกางนะครับที่ปากแม่น้ำซาลัมนะครับที่เมืองทูบากัวตานะครับและที่นี่เป็นมรดกโลกด้วยนะครับปี สองพันสิบเอ็ด นะฮะแล้วหลังจากนั้นเราก็จะไปชมหมู่บ้านซิโป้นะฮะซึ่งเป็นหมู่บ้านของชนพื้นเมืองแถบนี้นะฮะลองชมตอนนี้ฝนตกนะครับผมมีโชคดีมีเสื้อกันฝนนะครับ นี่เราชมบรรยากาศป่าโกงกางนะฮะเรืออยู่ทางนู้นครับเดี๋ยวไปดูกันครับ ดีคนละแง่นะครับถ้าเรามาเจอแดด เราก็จะดำ ถ้ามาเจอฝนเราก็จะเปียกนะฮะ ผมล่องเรืออยู่ที่เขาเรียกดินดอนสามเหลี่ยมปากแม่น้ำซาลัมนะฮะมีพื้นที่ถึงประมาณเจ็ดสิบหกเฮกตาร์นะครับเนี่ยฮะ เขาบอกว่าเป็นแหล่งที่เขา reserve ไว้นะแน่นอนมันเป็น คล้ายๆแหล่งอนุอนุรักษ์พันธุ์สัตว์และให้ให้ปลาเนี่ยมันขึ้นมาวางไข่หรือว่าขยายพันธุ์สัตว์นั่นเองนะครับ ที่นี่ห่างจากมหาสมุทรแอตแลนติกเนี่ยประมาณสักหนึ่งร้อยกิโลเมตรนะครับและนี่เป็นแม่น้ำซาลัมเป็นแม่น้ำที่สั้นๆที่แยกมาจากแกมเบียอีกทีนะฮะนี่นะครับ และตอนนี้นะครับผมก็ขึ้นเรือนะครับลำนี้นะฮะมาที่บนฝั่งนะครับเพื่อมาเที่ยวชมหมู่บ้านที่ชื่อว่าหมู่บ้านซิโปนะฮะเป็นหมู่บ้านของชาวพื้นเมืองนะครับด้านหลังนี้นะฮะซึ่งเขาบอกว่าที่นี่เนี่ยยังมีการอยู่แบบอ่าอนุรักษ์แบบโบราณอยู่นะฮะแล้วเขาก็มีเขาเรียกว่าซิโป Queen ก็คือเป็นเหมือนหัวหน้าหมู่บ้านอยู่ที่นี่นะฮะที่นี่เนี่ยมีประชากรในหมู่บ้านเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยคนนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับว่าภายในเนี่ยนะฮะหมู่บ้านเนี่ยชีวิตความเป็นอยู่เขาจะเป็นยังไงนะครับดูน่าสนใจแค่ไหนครับ กองเปลือกหอยนางรมนี่นะครับ เขาบอกว่าเอาไว้ใช้บดนะในการที่จะไปทำคล้ายๆเป็นซีเมนต์ในการสร้างบ้านเขานี่เองนะฮะ นี่นะครับบ้านเขาเนี่ย เอ่อเหมือนบ้านที่ ชาวชนบททั่วไปนะครับเขาก็จะทำจากกิ่งไม้นะฮะด้านบนก็จะเป็นหญ้าแบบนี้นะครับ นี่นะเขายังอยู่กันแบบนี้โดยธรรมชาติเลยนะครับบ้านทุกหลังของที่นี่เป็นลักษณะแบบนี้นะฮะแล้วเขาก็มีรั้วกั้นนะฮะมีโซนที่ไว้สำหรับการเลี้ยงสัตว์การทำอาหารนะครับ เนี่ยฮะเราก็จะเห็นไก่นะฮะ ที่เขาเลี้ยงอยู่ตามพื้นทั่วไปนะครับ นะบ้านทุกหลังเป็นแบบนี้หมดเลยนะครับ แต่หลังคานี่ก็คิดว่าน่าจะกันฝนได้พอสมควร นะครับที่นี่เนี่ยนะครับก็เป็นเหมือนอ่าไม่ใช่หมู่บ้านที่อยู่โดยธรรมชาติเลยเหมือนเป็นสถานที่ท่องเที่ยวด้วยนะครับ จากการที่เราเห็นว่าที่นี่มี souvenir shop นะฮะในหมู่บ้านด้วยแปลว่าคงต้องมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวพอสมควรนะฮะนี่ก็คือเป็นอ่าร้าน souvenir นะฮะที่ที่บนหมู่บ้านซิโป้นะครับก็มีสินค้าหลายๆอย่างนะฮะให้เลือกชมนะฮะ นี่นะครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นพวกของธรรมชาติเปลือกหอยนะฮะ ที่ผมพูดถึงนะครับ Queen of Sippo นะฮะก็คือผู้หญิงคนนี้นี่เองนะครับ นี่นะครับที่เขาสืบทอดนะฮะเชื้อสายมาจากกษัตริย์นะฮะในสมัยนั้นนะฮะแล้วก็ปัจจุบันคนยังคงเคารพนับถือเขาอยู่นะฮะนี่คือบ้านเขานะครับเมื่อกี้ผมก็ไปถ่ายรูปมาเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเข้าไปชมข้างในบ้านกันครับ และตอนนี้ผมก็นั่งอยู่กับ Queen of Sippo นี่นะครับเรียบร้อยนะครับ
She's, she's around nine years old. Ninety years old.
อ๋อ ตอนนี้เขาอายุเก้า สิบปีนะครับนี่นะฮะ
Ninety years. Nine zero.
อายุเก้าสิบปีแล้วนะครับที่อยู่
Nine zero.
ที่นี่มานะฮะ อันนี้หัวเราะ
All he has his grandson, his grandson.
และเขาก็มีเชื้อสายมาจาก
Because
กษัตริย์นะครับของมาลีนะฮะแล้วก็ถ้าในหมู่บ้านเนี่ยเขามีปัญหาอะไรเนี่ยนะฮะเขาก็จะมาปรึกษาหารือที่นี่ก่อนที่จะไปเรื่องราวจะใหญ่โตนะครับสามารถที่จะตัดสินปัญหาหรือให้คำแนะนำต่างๆได้ครับ
Waaye mooy suñu
แม็กซี่
Ok,
แม็กซี่
mu ne jërëjëf
merci.
ไปแล้วครับเดินทางต่อครับ
kontaan nañu.
และตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่หมู่บ้านซิปโปนะครับ ที่เมืองทูบากัวตานะครับประเทศเซเนกัลนะครับเป็นหมู่บ้านเล็กๆนะครับของชาวเผ่าพื้นเมืองเผ่าหนึ่งนะครับที่ ตั้งอยู่บนดินดอนสามเหลี่ยมปากแม่น้ำนะครับและนี่ก็คือสภาพหมู่บ้านเขานะครับหมู่บ้านนี้เนี่ยฮะเป็นชนที่สืบเชื้อสายมาจากประเทศมาลีด้วยนะครับปนๆกันนะครับโดยที่นี่ยังคงมีเขาเรียกว่าเป็น Queen of Sippo อยู่นะฮะซึ่งเมื่อกี้เราก็ได้เข้าไปถ่ายรูปกับเขาเรียบร้อยนะฮะคือเขาสืบเชื้อสายมาจาก ราชวงศ์กษัตริย์แห่งมาลีแล้วก็สืบทอดมาเรื่อยๆนะครับตอนนี้ยังมี Queen แล้วเขาก็มีลูกชายที่กำลังจะ ก้าวขึ้นเป็นกษัตริย์ของหมู่บ้านนี้นะฮะนี่ฮะลองชมบรรยากาศนะฮะรอบๆตอนนี้อากาศสดชื่นดีนะครับนี่คือบ้านเขานะครับที่เขา โซนทำครัวนะฮะนะฮะแล้วก็อันนี้เป็นบ้านของ Queen of Sippo นะครับนี่นะฮะชมบรรยากาศรอบๆหมู่บ้านก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งที่ครับที่น่ามาท่องเที่ยวนะครับที่ประเทศเซเนกัลครับก็เป็นป้ายนะครับที่เขาบอกว่าสถานที่แห่งนี้นะครับก็ถูก protection นะครับ เพื่อคุ้มครองนะฮะบริเวณเหล่านี้ทั้งธรรมชาติทั้งชีวิตต่างๆนะครับที่หน้าหมู่บ้านแล้วก็ที่นี่นะฮะ มันก็จะมีนี่ด้วยนะครับ พยูนนะครับเขาบอกว่ามีที่แถวนี้ด้วยนะฮะแต่เรายังไม่เห็นนะครับนี่นะที่หมู่บ้านแห่งนี้นั่นเองครับ แต่นี่ เรือก็
You want to become the queen of the island?
ออกจากหมู่บ้านซิ โป้นะครับ
You will be the, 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 the queen of the island.
กำลังจะเดินทางต่อไปที่
I want you to become the queen of the island.
เชลไอ แลนด์นะครับ และตอนนี้นะครับผมก็มีความรู้สึกว่าตัวเองเหมือนลิงนะครับนี่นะฮะออกมาปีนป่ายที่ต้นโกงกางรากโกงกางตรงนี้นะครับไม่เคยทำอย่างนี้มาก่อนเลยนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ป่าโกงกางนะครับที่เป็นดินดอนสามเหลี่ยมปากแม่น้ำนะโซลุ่มนะครับที่นี่อยู่ที่เมืองทูบากัวตานะครับประเทศเซเนกัลนะครับลองชมบรรยากาศรอบๆเนี่ยนะฮะก็จะเห็นว่าตรงนี้เต็มไปด้วยป่าโกงกางนะครับมีรากเยอะๆเต็มไปหมดเลยนะครับแล้วก็ผมก็รู้สึกว่าเอ้ยรากนี่มันแข็งพอสมควรก็เลยลองออกมาปีนดูที่นี่นะครับมีพยูนด้วยนะครับแล้วก็มีนกนานาชนิดและเป็นแหล่งเพาะพันธุ์สัตว์ป่าสัตว์น้ำต่างๆด้วยนะฮะที่นี่เขาอนุรักษ์ไว้ดีมากนะครับแล้วก็ตอนนี้อากาศสดชื่นเย็นสบายนะครับผมก็เลยลองออกมาปีนที่นี่ดูนะฮะก็เป็นอีกที่หนึ่งนะครับที่น่าท่องเที่ยวนะครับที่ประเทศเซเนกัลครับลองชมบรรยากาศรอบๆดูครับสวยงามมากๆครับ สดชื่นนะครับ เดี๋ยวลองปีนดูนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็เดินทางมาถึงนะครับด้วยเรือลำนี้นะครับมาถึง Shell Island นะครับนี่นะฮะ ลองชมภาพด้านล่างนี่นะครับจะเห็นว่าเต็มไปด้วยเปลือกหอยทั้งหมดเลยนะครับไปถึงนู่นเลยนะครับมีแต่เปลือกหอยไปหมดนะครับเขาบอกว่าเมื่อก่อนนี้เนี่ยที่นี่เนี่ยอาจจะเคยเป็นหมู่บ้านมาก่อนแล้วก็เคยมีเหมือนหลุมศพอะไรด้วยนะฮะที่เขาก่อสร้างไว้เขาก็เอาเปลือกหอยเนี่ยนะฮะเนี่ยมา ถมๆตรงนี้ไว้นะครับยื่นออกมาจาก โซนของป่าโกงกางด้านหลังเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูกันนะครับว่าข้างในเนี่ยจะมีอะไรน่าสนใจบ้างครับ และเมื่อขึ้นมาบนเกาะนะครับก็พบว่า มีเปลือกหอยเต็มไปหมดนะครับรวมถึงทางเดินตรงพื้นนี่ด้วยนะครับเขาก็เลยสันนิษฐานว่าเมื่อก่อนนี้นะครับที่นี่เนี่ยก็อาจจะมีคนอาศัยอยู่เป็นหมู่บ้านแล้วก็เมื่อมีคนเสียชีวิตลงเนี่ยเขาก็จะเอามาฝังศพที่นี่นะฮะแล้วก็ถ้ายิ่งคนสำคัญเท่าไหร่เขายิ่งต้องเอาเปลือกหอยมาถมให้สูงเท่านั้นนะครับคนธรรมดาก็อาจจะเตี้ยหน่อยนะครับแล้วก็ที่เห็นด้านหลังนี้นะครับก็คือเป็นต้นเบาบับนะก็สันนิษฐานเหมือนกันว่าอาจจะเป็นต้นเบาบับศักดิ์สิทธิ์ในสมัยนั้นเพราะมันเป็นต้นที่ใหญ่นะฮะสวยงามแล้วก็อยู่กลางหมู่บ้านแห่งนี้โดยหมู่บ้านก็อยู่รอบๆนั่นเองนะครับและนี่ก็คือ Shell Island นะครับที่ประเทศเซเนกัลครับ และนี่ก็คือเปลือกหอยนะฮะที่อยู่บนเกาะแห่งนี้นะครับก็จะเห็นว่ามันเป็นเหมือนคล้ายๆเปลือกหอยแครงนะฮะ ถ้าคาดว่าก็คงจะมีแหล่ง นะที่น้ำพัดพาเปลือกหอยมารวมตัวกันแล้วเขาก็เก็บมาไว้ที่นี่นะครับมาดูที่นี่นะฮะก็เป็นเหมือนอ่าผลิตภัณฑ์นะฮะที่ขายนะครับแล้วก็เขารณรงค์เรื่องของสิ่งแวดล้อมนะฮะ ก็อยากให้เราไปดูนะฮะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับว่าข้างในเป็นอะไรบ้างสำหรับหมู่บ้านแห่งนี้นะครับที่เขาก่อตั้งสิ่งนี้ขึ้นมานะฮะ แห่งนี้นะครับเขาก็ตั้งชื่อตามต้นไม้ต้นนี้นะครับ นี่นะฮะบ้านเราก็เคยเห็นอยู่นะฮะดอกไม้ต้นนี้นะฮะ ตามภาษาเขาเนี่ยมันแปลว่า never die นะฮะก็คือเหมือนไม่มีวันตายนั่นคือเขา ปลูกจิตสำนึกของคนในแถบพื้นที่นี้นะครับเพื่อให้รักสิ่งแวดล้อมนะมีความตื่นตัวมากๆนะครับ โดยการที่เขาสอนให้ เด็กวัยรุ่นรุ่นใหม่เนี่ยนะฮะทำถ่านใช้เองนะฮะโดยไม่ต้องตัด ต้นไม้เยอะๆนะครับเพื่อรักษาสิ่งแวดล้อมซึ่งจริงๆเนี่ยต้องบอกสิ่งแวดล้อมเขาก็ดีมากๆอยู่แล้วแต่เขาเริ่มตื่นตัวตอนนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีนะฮะนี่นะฮะนี่คือถ่านที่เขา ทำเสร็จเรียบร้อยนะฮะมันก็จะเป็นแท่งๆอย่างนี้ฮะใช้หุงต้มนะครับแล้วก็นี่คือ process ขั้นตอนในการทำนะฮะด้านหลังเนี่ยนะฮะ เขาใช้จากส่วนหนึ่งของต้นไม้นั่นเองนะฮะนี่นะฮะนี่คือวิธีการทำถ่านนะอาจจะมืดนิดนึงนะครับ นะฮะเอาเศษไม้มานะฮะแล้วก็มาเผามาปั่นบดนะฮะในที่สุดก็กลายเป็น ถ่าน
So they export it to Dakar and so many.
นี่นะครับ เครื่องนะฮะที่เขาออกแบบมาเพื่อ อบนะฮะใช้ความร้อนในการอบ ผักผลไม้ต่างๆของเขานะฮะ
Donc garab bi day joxe cinq mètres de diamètre.
นี่เขา ก็มีการปลูกผักออร์แกนิกนะฮะ
Donc dañuy def un mètre
แล้วก็
par garab.
ให้แม่บ้านในช่วยกันปลูกแล้วก็แชร์ผลประโยชน์กันนะ คือป่าโกงกางนะครับที่เราไปเที่ยวเมื่อเช้าที่ผมไปปีนต้นไม้นะฮะเป็นลักษณะเหมือนดินดอนสามเหลี่ยมปากแม่น้ำแล้วก็มีป่าโกงกางขึ้นแบบนี้นะฮะนี่เป็นภาพที่ถ่ายจากด้านบนครับนี่เราก็มาดูผลิตภัณฑ์นะฮะเราเริ่มจากด้านนี้ก่อนนะครับด้านนี้ก็มีพวกผลิตภัณฑ์ต่างๆอันนี้เป็นกระเจี๊ยบนะครับแล้วก็อันนี้เป็นเหมือนผักแห้งๆนะครับแล้วลองดูฝั่งนี้นะครับอันนี้น่าสนใจนะครับอันนี้เป็น ผลเป็นขนมนะฮะที่ทำจากลูกเบาบับนะฮะขนมจากลูกเบาบับแล้วก็เดี๋ยวผมต้องซื้อลงไปแน่ๆเลยนะครับเพราะว่าราคาไม่แพงนะครับอันนี้แค่ห้าร้อยนะฮะห้าร้อยถ้าเทียบเป็นเงิน ของประเทศไทยเนี่ยก็คือตกประมาณแค่ประมาณสามสิบกว่าบาทก็คือหนึ่งเหรียญเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวผมจะซื้อไปนะฮะแล้วก็เราไล่มาเรื่อยๆนะฮะอันนี้ก็เป็นพวก ชานะฮะกาแฟที่ทำจากต้นเบาบับแล้วก็น้ำมันที่ทำจากเบาบับนะฮะ และข้างล่างนี้นะครับอันนี้ก็คือถ่านนะฮะถ่านที่เขาผลิตขึ้นมานะครับผลิตขึ้นมาเองจากด้านหลังเนี่ยเขาเอาแบบเศษไม้มาทำเพื่ออนุรักษ์สิ่งแวดล้อมเพื่อจะได้ไม่ต้องตัดต้นไม้ต้นใหม่ๆนะครับและนี่ก็คือการรักษาสิ่งแวดล้อมเขาเดี๋ยวผมคงต้องซื้อถ่านกลับไปนะฮะเพราะถ้าไม่งั้นเนี่ยจะกลายเป็นว่าผมเป็นคนไม่เอาถ่านครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับของที่หมู่บ้านนี้นะครับก็คือนี่เลยครับเดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่นะครับก็เป็นผลิตภัณฑ์เป็นขนมหวานนะครับจากต้นเบาบับเดี๋ยวผมจะลองชิมให้ดูนะครับนี่นะฮะว่ารสชาติเป็นไงนะครับ ไม่ไหนไม่ไหน ข้างในมีรสชาติคล้ายๆเหมือนสตรอเบอรี่ด้วยนะฮะแล้วก็ ข้างนอกเนี่ยมันก็จะเป็นเนื้อหยาบๆนะฮะเป็นขนมหวานที่อร่อยใช้ได้เลยครับจากต้นเบาบับครับต้องลองมาชิมครับที่ประเทศเซเนกัลครับมีการเพาะกล้าต้นไม้นะครับเพื่อเอาไปปลูกนะฮะ
Amul benn problème. Waaw, y a pas de problème.
ก็ ก่อตั้งโดยชาวฝรั่งเศสนะครับแล้วเขาก็มาช่วยเหลือหมู่บ้านนี้และตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยมีอีกประมาณ สิบห้าถึงสิบหก หมู่บ้านที่อยู่รอบๆก็เข้าโครงการนี้ด้วยนะครับโดยเขาสอนให้ทำสิ่งต่างๆนะครับแล้วก็อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะครับแล้วก็ สนับสนุนให้เอาผลิตภัณฑ์นะฮะที่เขาผลิตขึ้นได้เนี่ยไปขายตามที่ต่างๆด้วยนะฮะและตอนนี้นะครับผมก็อุดหนุนเขาเรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะครับขนมจากเบาบับครับก็เป็นการช่วยเขาในการรักษาสิ่งแวดล้อมครับขอบคุณนะครับที่ติดตามหมอสองนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ